วันนี้จะมาสอนชู้ต drop ฝั่ง X Side ใช้สลิง launcher แบบ Blader Yomi ถือว่าเป็นท่าชู้ต drop ที่ไม่ยากขั้นแรกให้เรายืนสนามฝั่ง X Side ให้กางขาออกแบบนี้หันหน้าตรงเข้าสนามเพราะเราต้องดึงสลิงออกข้าง ถ้าเราหันหน้าแบบชู้ตปกติมันจะกลายเป็นชู้ตโจมตี พยายามกางขาให้ถนัดที่สุดนะ วิธีการวางมือให้วางสลิง launcher แบบนี้นะ ให้หงายขึ้นตรงประมาณ 45 องศานะ ไม่ต้องถึง 90 องศา เพราะเราต้องดึงเชือกออกไปด้านข้างแบบนี้นะ ดึงแบบนี้ ถ้าดึงด้านล่างมันจะไม่ถนัด ลูกก็จะไต่ลายขึ้นแบบนี้ แบบนี้ เวลายืนเวลาชู้ตให้โฟกัสที่มือล็อกมือไว้นะ อย่าไปโฟกัสที่ขา ตั้งแล้วก็ดึงออกแบบนี้ ลูกก็ขึ้นไต่ลายสวยๆเลย ลองไปฝึกกันดูนะ ค่อนข้างต้องใช้ความแม่นยำนิดนึง เป็นท่าชู้ตที่ไม่ยากอีกท่าหนึ่งจริงๆท่าชู้ตฝั่ง X Side มีหลายท่านะ trick คือพยายามล็อกข้อมือไว้โฟกัสที่ข้อมือนะ ลองไปฝึกกันดูไม่ยากเลย ท่านี้ถือว่าง่าย